ต่อไปนี้จะเป็นการตั้งค่า วันและเวลานะครับ ในกรณีที่เราใช้งานรีโมทแบบมีสายครั้งแรก หรือว่าเราปิด เครื่องปรับอากาศนะครับ ปิดไฟเนาะไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานะเป็นเวลานานนะครับ เมื่อเปิดเครื่องมาครั้งแรกเนี่ย ตัวรีโมทจะให้เราเซตวันกับเวลานะครับ ที่เห็นอยู่เป็นเลข หนึ่งถึงเจ็ด นี้หมายถึงตัวแทนของวันในสัปดาห์นะครับ อย่างเช่นวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ อย่างนี้นะครับ ผมกำหนดให้เลขหนึ่งคือวันจันทร์เนาะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเวลาที่เป็นชั่วโมงกับนาทีนะครับ อย่างแรกผมเซตวันในสัปดาห์ก่อนนะครับ วันนี้ ที่ผมตั้งค่าอยู่เป็นวันอังคารนะครับ อังคารผมบอกว่าอังคารของผมคือเลขสอง นะครับ เลขสองเป็นเสร็จแล้วผม confirm หนึ่งที ต่อมา เป็นชั่วโมงนะครับ ตอนนี้บ่ายสองสิบสี่นาฬิกานะครับ ผมก็ตั้งไปเลย เป็นสิบสี่นาฬิกา สิบสี่นาฬิกาแล้วนะครับ จากนั้นกด confirm หนึ่งที ต่อไปจะเป็นนาทีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก นาที ผม ก็กดไปเลยนะครับที่ ยี่สิบหก ผมเผื่อไว้หนึ่งนาทีเป็น ยี่สิบเจ็ด กด confirm เท่านี้ตัวรีโมทก็จะถูกเซต เวลากับวันนะครับ เลขสองที่ผมบอกหมายถึงวันอังคารเนาะ ถ้าสมมุติลูกค้าเลือกวันแรกเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์นะครับ เท่านี้นะครับ การตั้งวันที่แล้วก็เวลาครับ